น้องเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนไก่ต้มข่า by Bai Buriram in Australia นะคะ เรียบร้อยมาเด้อพี่น้อง อันปีกไก่นะย่างเปื่อยเลยเด้อพี่น้อง ปีกไก่ย่างเปื่อยเลยนะคะเพื่อนพี่ใบใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วนั่นเพื่อนปรุงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเด้อพี่น้องมาเด้อเตรียมเสิร์ฟนะคะเพื่อนปิดไฟได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะที่รัก ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ วันนี้พี่ใบจะมาทำเมนูรสเด็ดนะคะ แซ่บนะคะ เมนูของโปรดนะคะเพื่อนนานๆทำกินทีนะคะเพื่อน นี่นะคะ ปีกไก่พี่น้องปีกไก่ปีกน้อยๆนี่เพื่อนวันนี้พี่ใบไปห้าง Woolworths นั่นเพื่อนไปได้เห็ดนางฟ้ามานะคะเพื่อนนี่เห็ดนางฟ้านั่นเพื่อน วันนี้เราจะมาต้มยำนะคะ อันต้มข่าไก่พี่น้องต้มข่าไก่นะคะเพื่อนนี่เนาะพี่น้อง อันนี้มีข่านะคะในนี้พี่ใบใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนเนื่องจากว่าทำไมใส่น้ำนิดเดียว เราจะใส่กะทิด้วยนะคะเพื่อนก็เลยแบบว่าใส่น้ำไปนิดนึงก่อนนะคะเพื่อนนี่นะคะตะไคร้นะคะข่าตะไคร้นะคะ รากผักชีนะคะ หอมแขกนะคะเพื่อนแล้วก็เกลือเนาะพี่ใบใส่ไปในหม้อนี้แล้วนะคะเพื่อน นี่ก็คือ tamarind paste นะคะเพื่อนเนาะน้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นกะทินะคะเพื่อนนี่เนาะอันมะเขือเทศพี่น้อง อันต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง นี่คือใบมะกรูดแล้วก็ผักชีนะคะเพื่อนนี่เนาะผงนัวนะคะเพื่อน แล้วก็พริกตำนะคะพริกขี้หนูตำนะคะตำแบบบดๆพี่น้องมะนาวนะคะเพื่อนถ้าไม่เปรี้ยวเพราะว่าพี่ใบใส่มะนาวน้อยเนื่องจากเราใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะเพื่อนนี่เนาะแล้วก็ปีกไก่เรานี่ประมาณ1 กิโลพี่น้องนอนเพื่อน น้ำเราเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเราเดือดแล้วพี่น้อง ใส่มะเขือเทศเราไปเลยนะเพื่อน ใส่มะเขือเทศลงไปโลดนะคะ เพื่อนนี่นะคะ อันปีกไก่ต้มข่านะคะวันนี้ปีกไก่ต้มข่านะคะแซ่บๆนะคะ น้ำกะทินะคะเพื่อนนี่เนาะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกเนาะเพื่อน ใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อน เราไม่เน้นน้ำมะนาวเนาะเราเน้นน้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้อง เบิงเบิงเบิงรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วนะคะเพื่อน เราจะมาใส่ปีกไก่เราเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะปีกไก่นั่นเพื่อนล้างเกลือแล้วนะคะเพื่อนพี่ใบล้างเกลือด้วยพี่น้อง ปีกไก่เราล้างน้ำเกลือนั่นเพื่อนกิโล1 กิโลเลยนั่นเพื่อน1 กิโลต้มหมดเลยพี่น้องเงืดหลายพี่น้อง เงืดหลาย1 กิโลก็ยังต้มหมดเลยเงืดหลายเพื่อนๆ เต็มหม้อปะนะ พี่น้องเต็มหม้ออันเนี้ยเลยแบบนี้เดี๋ยวเรา ให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะมาเติมน้ำกะทินะคะ ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวคนเห็น นี่นะคะเพื่อนเนื้อไก่ ปีกไก่เรา ต้มมาเปื่อยแล้วเพื่อนพี่ใบมาเติมน้ำกะทินิดหนึ่งนะคะเพื่อน น้ำกะทินะคะเพื่อนพี่ใบเติมน้ำกะทิลงไปแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาใส่เห็ดนะคะ เพื่อน เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเรามาใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเพื่อน เห็ดนางฟ้าพี่น้องนะคะ ไก่ปีกไก่นะคะต้มข่านะคะ ปีกไก่ต้มข่าพี่น้อง ไก่ต้มข่านะคะ เห็ดนางฟ้านะคะเพื่อน นี่คือเห็ดนางฟ้านะคะ อยู่ต่างแดนก็ได้กินเห็ดนางฟ้าพี่น้องโดนๆนานๆจะเจอทีนั่นเพื่อนไม่ได้เจอบ่อยเด้อพี่น้อง นานๆเจอทีต้องจัดนะ จัดไปจัดไปพี่น้องจัดไปนะคะให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นอนเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเพื่อน เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง ข่อยปรุงน้ำปลาไปแล้วเด้อน้ำปลาผงนัวนะคะพริกเราใส่ไปตั้งนานแล้วนั่นเพื่อน แล้วก็ปรุงไปแล้วว่ามันรสชาติใช้ได้แล้วเพื่อนนี่เนาะ อันโรยใบมะกรูดลงไปนิดนึงนะคะเพื่อน ให้มันหอมเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องสูตรไผ่กับสูตรไผ่เดินเพื่อนเนาะ ใส่อันดับสุดท้ายนะคะต้นหอมผักชีพี่น้องใส่ลงไปนะคะ คุณน้า ต้มหม้อใหญ่นั่นเพื่อนต้มหม้อใหญ่นี่กินคนเดียวเด้อ พี่น้องอันว่าเฮ็ดหม้อใหญ่นี่กินหลายคนบ่แม่นพี่น้อง กินผู้เดียวนี่เลยค่ะ นะนะนะมาเด้อมาเด้อ น้องเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนไก่ต้มข่า by บุรีรัมย์ in Australia นะคะเรียบร้อยมาเด้อพี่น้องอันปีกไก่นะย่างเปื่อยเลยเด้อพี่น้องปีกไก่ย่างเปื่อยเลยนะคะเพื่อนพี่ใบใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วนั่นเพื่อนปรุงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเด้อพี่น้องมาเด้อเตรียมเสิร์ฟนะคะเพื่อนปิดไฟได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะที่รัก นี่เนาะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟตักใส่ถ้วยเรียบร้อยอย่างแซ่บโพดโพมาโมมาแตงเลยพี่น้องเสิร์ฟกับข้าวเจ้าพี่น้องนี่นะคะ เพื่อนๆแล้วก็นี่คือปลาร้าสับนะเพื่อน และก็ผักสดนะคะ ผักในสวนของเรานี่เลยค่ะพี่น้อง มาเดินมากินกันนะคะ ใครไม่มีอะไรกินก็ตามมานะคะ ที่ Bai Buriram in Australia มาเด้อพี่น้องเชิญแซ่บ